เร็วเอามาตอนมาดีเร็ว เดี๋ยวเขาหนีเรากลับ
โอเคนะ
เราทำท่าอบดิคะ อ่ะท่าอบแล้วเนี่ย
อย่างเงี้ยถึงจะแจ้ง
มา
เราถ่ายมือ
เดินเดินมาแล้วก็ ได้ได้ส่งไลน์ทุกคนเลยนะ ส่งไลน์ไป
ไม่อะไรนะ
เรื่องของกฟผ.ช่วยเหลือผู้ประสบภัยแล้งนะครับ